สิบ อาหารบำรุงสมองเสริมความจำที่หาได้ง่ายใกล้ตัว ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลย หลายคนถามพี่ปลามาเยอะเลย อาหารอะไรบำรุงสมองพี่บางทีเราก็ลืมเนาะบางทีเราก็จำอะไรไม่ก็ได้เสริมความจำพี่ปลามีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะคะ เรากดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อเป็นกำลังใจพี่ปลาที่จะสามารถผลิตสิ่งดีๆออกมาและไม่พลาดคลิปดีๆ เรามาฟังกันเลย สมองเป็นส่วนสำคัญของร่างกายที่ควรบำรุงดูแลอยู่เสมอ พี่ปลาบอกเลย เพราะเป็นส่วนที่จะส่งผลต่อการทำงานในด้านต่างๆของร่างกายอย่างเห็นได้ชัด การบำรุงสมอง การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเลือกสารอาหารประเภทต้านอนุมูลอิสระ เพื่อลดปัญหาอนุมูลอิสระทำลายสมอง และเลือกสารอาหารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเข้าสู่สมอง พี่ปลาบอกเลยว่ามีตัวอย่างอาหารที่มาให้ดู หนึ่ง แมกนีเซียม โพแทสเซียม และแคลเซียม อยากจะบอกเลย เป็นสารอาหารที่ส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาท พบในผักใบเขียว และก็ผลไม้ เช่น กล้วยหอม สับปะรด ทั้งนี้การรับประทานผักผลไม้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยชะลอการเสื่อมของสมอง และป้องกันไม่ให้สมองถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ คราวนี้เรามาดูต่อกันเลย แล้ววิตามินล่ะ มีวิตามินอะไรที่ช่วยทำให้สมองของเราดีขึ้นและเสริมความจำ มีคำตอบ สอง วิตามิน บี สิบสอง วิตามินชนิดนี้จะช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์ และบำรุงเนื้อเยื่อประสาท พบได้แต่เฉพาะในเนื้อสัตว์ ปลา สัตว์ปีก และผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆ วิตามิน บี หนึ่ง บอกเลยว่าวิตามิน บี หนึ่ง เป็นตัวที่สามที่จะช่วยบำรุงสมองของเราให้แข็งแรง พบมากในถั่ว งา ข้าวโพด หรืออาหารที่ปรุงจากเมล็ดข้าว เช่น ขนมปังที่ทำจากแป้งไม่ขัดขาว หรือมีธัญพืชผสม รวมถึงในข้าวกล้องที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน สี่ ไขมันไม่อิ่มตัว เป็นไขมันดีที่มีความสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อหุ้มประสาท เยื่อบุผิวของเนื้อเยื่อสมอง โดยกรดไขมันมีความสำคัญต่อการสร้างเซลล์สมอง เยื่อหุ้มประสาทสมองและการทำงานของร่างกาย ได้แก่กรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่เรารู้จักกันดี ในนามที่เรียกว่าโอเมก้า สาม หก และ เก้า ทั้งนี้ควรเลือกรับประทานเฉพาะไขมันหรือน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว เป็นต้น คราวนี้เรามาดูต่อกันเลยว่า เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรต่ออีก ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะบอกว่า การที่เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีบำรุงสมองคือส่วนหนึ่ง แต่ร่างกายเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็สมองของเราก็จะมีการบำรุงรักษาดูแลสุขภาพของเราไม่เครียดเกินไป ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวเรามาฟังอาหารที่บำรุงสมองและเพิ่มความจำของเราต่อมาฟังกันเลย ข้อถัดมาข้อที่ห้า ข้อห้า วิตามิน บี ห้า และวิตามิน บี หก ช่วยในการถ่ายทอดสัญญาณประสาท เมื่อถูกกระตุ้น ส่วนมากจะพบในเนื้อวัว สัตว์ปีก ไข่ ปลา ธัญพืช รวมถึงนมสดและก็ผลไม้เป็นต้น หก แมงกานีส แมงกานีส เป็นเกลือแร่ที่ช่วยดูแลสุขภาพของสมองและระบบประสาท พบมากในอาหารทะเล โดยเฉพาะหอยนางรม แต่อย่ารับประทานมากเกินไป เพราะมีปริมาณคอเลสเตอรอลและแบคทีเรียค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเวลาที่เรารับประทานสด อันนี้สำคัญมากๆ พี่ปลาถึงได้บอกว่าการรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อ เจ็ด วิตามินซี วิตามินอี และวิตามินเอ วิตามินสามตัวนี้สำคัญมากเลย ใช่ค่ะ เพราะเขามีบทบาทเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยปกป้องเยื่อสมองจากอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดสมองเสื่อม จึงช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ พบในผักผลไม้และถั่วจำนวนมาก หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาว่า พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ การที่เราเลือกรับประทานอาหารต่างๆแล้ว อาหารแต่ละชนิดมันจะมีประโยชน์ มันจะเป็นอะไรกับโรคเราไหม เช่นบางคนเป็นโรคไต บางคนเป็นโรคข้อ บางคนเป็นโรคเบาหวาน บางคนมีไขมันในเลือดสูง แล้วอย่างนี้จะเลือกรับประทานอาหารอย่างไร พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราเป็นโรคในระยะต่างๆ เช่นเบาหวานที่ต้องคุมทั้งยาฉีด คุมทั้งยากิน หรือเป็นไขมันในเลือดสูงที่ต้องรับประทานยา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ ควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษา เพราะแพทย์จะให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีว่าอาหารไหนที่เราควรรับประทาน อาหารไหนที่เราควรงด และสิ่งเหล่านี้จะต้องปฏิบัติ โดยที่เคร่งครัดเพื่อให้สุขภาพของร่างกายของเราดีขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่า อาหารที่บำรุงสมองเสริมความจำมีอะไรบ้าง เราจะได้เลือกรับประทานได้อย่างถูกต้อง ข้อแปด คาร์โบไฮเดรต สมองต้องการคาร์โบไฮเดรตในรูปน้ำตาลกลูโคส เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ควรเลือกรับประทานคาร์โบไฮเดรตในรูปที่ไม่ขัดสี เพราะการรับประทานแป้งและน้ำตาลมากเกินไป อันนี้สำคัญนะคะ พี่ปาย้ำเลยว่า การที่เรารับประทานแป้งมากเกินไป แป้งและน้ำตาลจะมีผลส่งให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ไม่กระฉับกระเฉง หรือที่เราเรียกว่าสมองเฉื่อย ถึงตอนนี้พี่ปรามีตัวอย่างให้ฟัง บางรายไขมันในเลือดสูง บางรายน้ำตาลในเลือดสูง เกิดจากการที่รับประทานอาหารและไม่มีการควบคุม โดยเฉพาะในรายที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูง อย่างที่บอกแป้งและน้ำตาลที่มีมากเกินไปมันจะทำให้การทำงานสมองของเราเนี่ยไม่ราบรื่นหรือติดขัด เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานใครที่มีน้ำตาลในเลือดสูงต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญควบคุมอาหาร เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษาแพทย์ผู้รักษาจะได้ผลดียอดเยี่ยมดูแลสุขภาพกันมากๆค่ะ ข้อถัดมาข้อเก้า กรดโฟลิก กรดโฟลิกเป็นกรดที่จำเป็นต่อระบบการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึกในสมองพบมากในกล้วย ส้ม มะนาว สตรอเบอรี่ แคนตาลูป ผักใบเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง หรือถั่วลันเตา และเป็นกรดที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ เพราะจะช่วยในเรื่องการสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกจากแม่ไปสู่ลูกได้ สิบ สารแคปไซซิน เป็นสารที่มีอยู่ในเม็ดพริก ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนผ่านเส้นเลือดขนาดเล็กในสมองได้ดี ควรรับประทานพริกสดมากกว่าพริกป่น เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อราอัลฟาท็อกซิน แต่สำหรับนะคะผู้ที่มีปัญหาของกระเพาะอาหาร ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญอย่าลืม สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญ อาหารที่บำรุงสมองและประสาท ช่วยส่งเสริมความจำให้เราดีขึ้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ